สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเลย เป็นหน่วยงานในสังกัดกรมส่งเสริมสหกรณ์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยหก ถนนเลยด่านซ้าย ตำบลกุดป่อง อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย โดยมีนายวงชัย ชัยโย ดำรงตำแหน่งเป็นสหกรณ์จังหวัดเลย วิสัยทัศน์ สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรเข้มแข็ง เป็นศูนย์กลางการพัฒนาและรักษาสมดุลทางเศรษฐกิจและสังคม ในระดับฐานรากของประเทศ โครงสร้างและอัตรากำลัง มีข้าราชการ สามสิบสอง คน พนักงานราชการ ยี่สิบ คน ลูกจ้างประจำ หก คน และลูกจ้างเหมาบริการ แปด คน โครงสร้างการดำเนินงานประกอบด้วย สี่ กลุ่มงานวิชาการ หนึ่ง ฝ่ายบริหารทั่วไป และ ห้า กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ ปัจจุบันสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเลย ให้การส่งเสริมดูแลกำกับ และสนับสนุนสถาบันเกษตรกรในจังหวัดเลย จำนวนทั้งสิ้น สองร้อยหก แห่ง แบ่งเป็น สหกรณ์ หนึ่งร้อยยี่สิบหก แห่ง ดำเนินงาน ห้าสิบเจ็ด แห่ง หยุดดำเนินงาน ห้า แห่ง อยู่ระหว่างชำระบัญชี หกสิบสี่ แห่ง กลุ่มเกษตรกร แปดสิบ แห่ง ดำเนินงาน ห้าสิบสาม แห่ง หยุดดำเนินงาน สอง แห่ง อยู่ระหว่างชำระบัญชี ยี่สิบห้า แห่ง สหกรณ์ในจังหวัดเลยมีทั้งหมด ห้า ประเภทได้แก่ สหกรณ์ภาคการเกษตร เก้าสิบ แห่ง สหกรณ์ออมทรัพย์ สิบสาม แห่ง สหกรณ์บริการ สิบเจ็ด แห่ง สหกรณ์ร้านค้า สี่ แห่ง และสหกรณ์เครดิตยูเนียน สอง แห่ง กลุ่มเกษตรกรในจังหวัดเลยมีทั้งหมด สี่ ประเภทได้แก่ กลุ่มเกษตรกรทำนา สิบสอง แห่ง ทำสวน สามสิบสาม แห่ง ทำไร่ สามสิบสอง แห่ง และเลี้ยงสัตว์ สาม แห่ง สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเลย กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้ตระหนักถึงความสำคัญในฐานะหน่วยงานส่วนภูมิภาค ที่มีภารกิจในการส่งเสริมพัฒนาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ด้วยความมุ่งมั่น และบูรณาการร่วมกันของทุกหน่วยงาน โดยมีผลการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล นโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และนโยบายกรมส่งเสริมสหกรณ์หลายโครงการ เช่น ด้านการกำกับดูแลตรวจสอบและคุ้มครองระบบสหกรณ์ เพื่อให้สอดคล้องกับกฎหมายสหกรณ์และกฎหมายทั่วไป ในแต่ละปีนายทะเบียนสหกรณ์ได้มีการแต่งตั้งข้าราชการเป็นผู้ตรวจการสหกรณ์ เพื่อเข้าตรวจสอบกิจการและฐานะทางการเงินของสหกรณ์ ผลสำเร็จของการชำระบัญชีสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร มีสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่ถูกสั่งเลิกและชำระบัญชีรวมทั้งสิ้น เก้าสิบห้า แห่ง แยกเป็นสหกรณ์ หกสิบแปด แห่ง กลุ่มเกษตรกร ยี่สิบเจ็ด แห่ง สามารถถอนชื่อได้จำนวน สิบสอง แห่ง คิดเป็นร้อยละ สิบสองจุดหกสาม ด้านการพัฒนาสหกรณ์ให้เข้มแข็งตามแผนพัฒนาความเข้มแข็งสหกรณ์ ผลการจัดระดับชั้นความเข้มแข็งสหกรณ์ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีสหกรณ์ที่อยู่ในระดับชั้นหนึ่งจำนวน สิบห้า แห่ง ชั้นสอง สามสิบห้า แห่ง ชั้นสาม สี่สิบห้า แห่ง และชั้นสี่ สามสิบเอ็ด แห่ง สำหรับปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป้าหมายการยกระดับชั้นสหกรณ์จากชั้นสามไปชั้นสองจำนวน สอง แห่ง และชั้นสองไปสู่ชั้นหนึ่งจำนวน สอง แห่ง รวมเป็น สี่ แห่ง การเพิ่มปริมาณธุรกิจของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในปีงบประมาณ พศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า สหกรณ์มีปริมาณธุรกิจเพิ่มขึ้นร้อยละสี่ และกลุ่มเกษตรกรมีปริมาณธุรกิจเพิ่มขึ้นร้อยละสิบสาม การปิดบัญชีสหกรณ์มีเป้าหมายจำนวน หกสิบสอง แห่ง สามารถปิดบัญชีได้จำนวน สี่สิบสี่ แห่ง คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบจุดเก้าหก จากผลการแนะนำส่งเสริมพัฒนาสหกรณ์ ส่งผลให้สหกรณ์กองทุนสวนยางเอราวัณพัฒนาจำกัด ได้รับรางวัลสหกรณ์ดีเด่น ประเภทกองทุนสวนยางระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเมื่อสหกรณ์เข้มแข็ง จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศต่อไป ด้านการแนะนำส่งเสริมและบูรณาการโครงการร่วมกับหน่วยงานภายนอก โครงการทัศนศึกษาดูงานของนักเรียนที่เป็นกรรมการสหกรณ์นักเรียน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน โดยการนำนักเรียนและครูที่รับผิดชอบกิจกรรมจำนวน หก โรงเรียน ไปทัศนศึกษาดูงาน ณ ศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติเลย โครงการฝึกอบรมให้ความรู้ตลาดนำการผลิตให้เกษตรกรภายใต้การส่งเสริมพัฒนาอาชีพ และการตลาดภายใต้การจัดที่ดินทำกินให้ชุมชน ตามนโยบายรัฐบาล ประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีเกษตรกรที่ได้รับการจัดสรรที่ดินทำกินในพื้นที่คทช และเกษตรกรในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าภูห้วยหมาก ป่าภูทอก และป่าภูบ่อปิด จำนวน หนึ่งพันหนึ่ง ราย ด้านการช่วยเหลือสนับสนุนเงินทุนให้กับสหกรณ์กลุ่มเกษตรกร การสนับสนุนเงินทุนดอกเบี้ยต่ำให้กับสหกรณ์ เงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ โดยได้อนุมัติเงินกู้ให้กับสหกรณ์เพื่อเป็นทุนหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ จำนวน เจ็ด แห่ง แปด สัญญา จำนวนเงิน สิบเอ็ดจุดเก้า ล้านบาท เงินกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร โครงการสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มเกษตรกร เพื่อเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการผลิตและการตลาด เป็นเงินกู้ยืมปลอดดอกเบี้ย เพื่อเป็นทุนหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจของกลุ่มเกษตรกร ได้รับอนุมัติเงินกู้ สิบสี่ แห่ง เป็นเงิน เก้าจุดเจ็ด ล้านบาท โครงการช่วยเหลือด้านหนี้สินสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร มีสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น สิบเจ็ด แห่ง มีสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด ราย มูลหนี้ต้นเงินทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหกล้านหนึ่งแสนสองหมื่นหกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด บาท สามสิบหก สตางค์ เป็นเงินชดเชยดอกเบี้ยที่ได้รับจัดสรรแล้ว หกล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบเจ็ด บาท สี่ สตางค์ ด้านการบูรณาการพัฒนาและส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก โครงการส่งเสริมพัฒนาระบบตลาดภายในสำหรับสินค้าเกษตร เป้าหมาย หก สหกรณ์ สอง กลุ่มเกษตรกร ซึ่งสามารถทำให้สหกรณ์กลุ่มเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการมีแคตตาล็อกสินค้า และสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการตลาดสินค้าเกษตร การขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านสานต่ออาชีพการเกษตร เป็นจุดเริ่มต้นของคนรุ่นใหม่ สร้างแรงจูงใจให้กลับมาทำการเกษตรที่บ้านเกิด สามารถสร้างรายได้ และสร้างความมั่นคงในการประกอบอาชีพ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเลย มุ่งมั่นในการส่งเสริมและพัฒนาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ให้มีความเข้มแข็ง ทั้งในด้านการส่งเสริมสหกรณ์กลุ่มเกษตรกร การบริหารจัดการองค์กร การดำเนินธุรกิจ การกำกับดูแลให้อยู่ในกรอบของกฎหมาย และพร้อมเดินหน้าขับเคลื่อนงานด้านสหกรณ์ เพื่อให้สหกรณ์เป็นที่พึ่งของสมาชิกและชุมชน เพราะเราคือความหวังของเกษตรกร